เรียบร้อยดีเป็นที่แน่นอนครับเพื่อนๆครับ เจ้า โมนาเบหรือเปล่า <laughs> พายุ <laughs> จัดการเรียบเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube ครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องคนผู้ฮ้าย Channel นะครับ เจ้าโมนาเบ จัดการเรียบร้อยนะครับ ล้มหมดเลย ฝนตกตั้งแต่เมื่อวาน ตอนประมาณสักเที่ยงเที่ยงจนถึงเช้าวันนี้ ก็ยังไม่หยุดนะครับ มีทั้งฝนทั้งลม ในพื้นที่บ้านผมก็คืออำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ผมถ่ายหลังบ้านนะครับ เกี่ยวข้าวปีนี้ไม่ต้องหาข้าวตั้งแล้วครับ ข้าวยืนหมดเหลือแต่ข้าวล้ม ชัวร์ครับ พื้นที่อื่นก็คงจะเป็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอีสานตอนล่าง ไปถึง อีสานตอนบน โดนกันหมดครับ ตามข่าวก็น่าจะถึง สิ้นเดือนแหละครับเพราะว่ามีอยู่สองลูก สำหรับอาทิตย์นี้พายุ พายุเข้าช่วงนี้ก็ แน่นอนครับ ข้าวตั้งท้องออกรวง ล้มกันเป็นแถวนะครับ ดูครับ ล้มแล้วน้ำเยอะด้วยนะครับ ปีที่แล้วแปลงนี้ ต้องสูบน้ำออกก่อนค่อยเกี่ยว ไม่งั้น ลำบาก เกี่ยวข้าวล้มแช่น้ำ ก็ มันจะ เสียหายนะครับ ทั้งทุ่งนะครับ ล้มหมด หาข้าวยืนเกี่ยวไม่มีหรอกครับ ปีนี้แน่นอน จัดไป ขณะนี้ก็ยังฝนอยู่ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับ น่าจะถึงไหนครับ วันเสาร์ โอเคครับ เก็บ เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆ พื้นที่ไหน เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ที่ไหนมีข้าวตั้งบอกด้วย <laughs> เพื่อนๆที่เกี่ยวข้าวเบาอยู่ก็คงจะจอดกันนะครับ โอ้ ปีนี้ว่าจะได้เกี่ยวข้าวดีๆ เกี่ยวข้าวง่ายๆนะไม่ใช่แล้วนะครับ หนักกว่าเดิมอีก ล้มแช่น้ำ นี่ส่วนหนึ่งถ้ารวงข้าวแช่น้ำมันก็จะเน่าไปเลยนะครับ มันเหลืองไม่ทันแล้ว ฝนกับลมมาจัดการให้เรียบร้อย โอเคครับ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ